ไปค่ะ เดี๋ยวเรามุ่งหน้าเข้าสู่ตัว เมืองเชียงคาน เป็น signature ของร้านนี้ คงต้องจอดว่า คือนี่เราผ่านกันมาครึ่งวันแล้วนะคะทุกคน กรมอุตุบอกว่าจังหวัดเลยฝนตก 70% ทำให้เราใจแป้ว แต่คือแบบว่าฝนไม่ตก แดดก็ไม่มีเช่นกัน แต่อย่างน้อยก็คือไม่ตกละกันเนาะ ขอให้เราไปเชียงคานและแดดออกเปี้ยง เหมือนเขามาลงโทษเราอ่ะ เอ้ยแต่ข้างหน้ามันก็ไม่ตกแล้วนะ ถึงแล้วจ้าเชียงคาน แล้วคือตอนนี้เราก็จะขับรถไปจอดกันก่อนนะคะทุกคน คือที่พักของเราอ่ะอยู่เชียงคานซอย 11 เนาะ อันนี้ก็ได้กุญแจมา เราจะไปจอดรถกันที่เชียงคานซอย 15 จริงๆแล้วซอยเชียงคานอ่ะ ที่เป็นถนนคนเดินนะคะ เขาจะเป็น one way เนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ขับเลยซอยนิดนึงเพื่อที่จะไปที่พักหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็ถนนคนเดินเนี่ยจะปิดตอน 5 โมงเย็น เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะใช้รถเนี่ยต้องมาจอดก่อนนะคะ ไม่งั้นก็ ไม่สามารถเอารถเข้าได้ อันนี้ก็คือเป็นลานจอดรถ ของเฮือนยายบับภานะคะทุกคนก็คือกว้างขวางมาก แล้วก็มีหลังคาแบบนี้ด้วยคือดีมากจริงๆ เฮ้ ไปแล้วเดี๋ยวเราเดินไปที่พักกันค่ะทุกคน ก็จากซอย 15 ไปซอย 11 ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนถนนคนเดินทั้งหมดนะคะ จะเริ่มเปิดตอน 6 โมงเย็น เดี๋ยวเราจะมาเดินกัน ตอนนี้ก็ขอไป เคลียร์ของ เข้าห้องพักก่อน ห้องพักที่นี่ก็คือมีหลายห้องนะ แล้วก็ติดริมโขงทั้งหมดเลย และนี้นะคะก็เป็นที่พักของเราในคืนนี้นะคะ คือชื่อว่าเฮือนยายบับภานะคะ เป็นที่พักที่ฮอตฮิตที่สุดในเชียงคานก็ว่าได้หรือเปล่า <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปข้างในกันดีกว่านะคะ บอกเลยว่าที่นี่บรรยากาศดีมาก ซึ่งครั้งนี้ปอก็จองห้องพักไว้นะคะ เป็นชั้น 2 ห้อง 2 นะ และหลังจากที่เราเช็คอินนะคะ ก็จะได้ใบแบบนี้ ใบแบบนี้คือคูปองทานอาหารเช้า คือเราจะไม่ได้ทานที่นี่นะ แต่ว่าเราจะสามารถเดินไปเลือกร้านไหนก็ได้ในนี้นะคะ เพื่อทานข้าวเช้ากัน เขาก็จะมีเมนูแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเรามองไว้ว่าเราจะไปกินร้าน จุ่มนัวยายพัด ร้านนี้เขาบอกว่าเด็ด พรุ่งนี้เจอกันบอกเลย <laughs> แล้วก็ตอนเช้านะคะ ก็จะจองชุดตักบาตรเอาไว้ชุดละ 100 บาทนะคะ ทุกคนจะตักบาตรตอน 6 โมงเช้า ดิฉันคิดว่าจะไม่อาบน้ำลงมาตักบาตรแล้วค่อยขึ้นไปอาบน้ำน่าจะดีกว่า เพราะไม่งั้นไม่น่าทันนะคะ <laughs> และฝนก็ตกแล้วค่ะทุกคน ไป เราไปชมบรรยากาศด้านในกันดีกว่า มาเลย พอเดินเข้ามาก็คือแบบมีความเป็นแบบเชียงคานอะมีความเป็นดั้งเดิมพื้นเมืองเป็นบ้านไม้2ชั้นนะคะทุกคน และห้องพักที่นี่นะคะ ก็คือจะมีห้องใหญ่ด้านล่าง1ห้องเนาะ ส่วนห้องด้านบนเนี่ยจะมีห้องสำหรับ Family 1ห้อง แล้วก็ห้องสำหรับ2ท่านอีก4ห้อง เพิ่งถามข้อมูลมาจากพี่เมื่อกี้ <laughs> คือเราก็จองสำหรับ2ท่านนะเนาะ เราก็เลยไม่รู้ <laughs> นี่ค่ะเดินมาจุดมุมนี้เลยที่ว่าพอเห็นแล้วแบบ เฮ้ย คือฉันต้องมาให้ได้ จุด signature ตรงนี้ คือการนอนเปลตรงนี้ แล้วเราก็ถือใบนี้มาด้วยเนาะ <laughs> คือการนอนเปลตรงนี้เลยจ้า แล้ววิวด้านหลังก็คือเป็นวิวโขงแบบนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะรอดูว่า พระอาทิตย์ จะตกให้เราเห็นหรือไม่ หรือเราจะเห็นแค่ฝนที่ตก เพราะว่าตรงนู้นน่ะคือแบบมืดครึ้มดำ อีกแล้วจ้า อุตส่าห์ดีใจว่ามาถึงฝนไม่ตก ที่ไหนได้ <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปชมห้องพักของเรากันดีกว่า ห้องพักของเราอยู่ชั้น2ค่ะ จะเป็นห้องเบอร์2 ไปกัน ไปเดี๋ยวเราขึ้นมาดูห้องพักของเรากันห้องพักในครั้งนี้เราจะพักที่ชั้น 2 เป็นห้อง 2 นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างบน ที่นี่ก็คือจะคล้ายๆกับโฮมสเตย์เนาะ feel ดีมากเป็นบ้านไม้นะคะแบบดีเวอร์นี่จ้าพอเข้ามาในห้องก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ นี่น้องแมว น้องแมวเขาแถมเหรอ ไม่ใช่เราเอามาเอง <laughs> พอตื่นมานะคะ มองออกไปก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลย ก็คือจะเป็นวิวแม่น้ำโขง และตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำ คือห้องน้ำดีนะบอกเลยนี่ฝักบัวคือมี2อันแบบนี้ ดีงาม บรรยากาศดีมากคุ้มค่า ไปออกมาก็คือจะเป็นห้องแบบนี้จ้า แล้วก็จะเป็นวิวแม่น้ำโขง เทนเทนไป เดี๋ยวอันนี้จะไปพาชมห้องที่เป็น Family เขาจะนอนได้ห้องละ4คน เลิศเลอมาก เฮือนยายบับภา และนี่เป็นห้องสำหรับ Family คือนอนได้ถึง4ท่านเขาจะมี2ชั้น บอกเลยว่าสวยมาก คือเป็นวิวแบบนี้ริมแม่น้ำโขงค่ะทุกคน คือถ้าสมมติว่าพาเด็กๆมาก็นั่นเลย นอนข้างบนได้แต่ว่าต้องปีนอันนี้นะ เมื่อกี้คือปีนแบบเหมือนลิงอ่ะ เอ้าไม่ใช่ต้องเลื่อนบันไดก่อนเกือบตกแล้ว นี่คือเราปีนขึ้นมาข้างบนนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศชั้น2แบบนี้ นี่ เอื้อ อันนี้ก็คือเป็นห้องชั้น2นะคะสำหรับเด็กน้อยที่มองลงไปด้านล่างก็จะเป็นวิวโขงเหมือนกัน ห้องเนี้ยถ้าสมมุติว่าวันธรรมดา 3,600 ห้อง เอ้ย ถ้าวันเสาร์อาทิตย์คือ 3,800 ถือว่าคุ้มมากนะทุกคน คือห้องใหญ่ ดีมากจริงๆ สวยด้วย อุ้ยเลิศ มาเที่ยวกับเพื่อนเป็นแก๊งอะไรอย่างเงี้ย คือดีมาก แล้วคือเขามีแอร์2ชั้นนะ คือแบบบางทีอะบางที่ที่เราไปห้อง2ชั้นอะมีแอร์ชั้นเดียวใช่ปะแล้วข้างบนคือร้อนมาก แต่เนี้ยมีแอร์ข้างบนให้นะคะ แต่ปีนขึ้นเนี่ย ถามสังขารตัวเองก่อนนะ ไหวไหม ตกบันไดมาเนี่ย ดูดีๆเด้อ หมายถึงเราเนี่ยแหละ <laughs> ห้ามเมานะ ถ้าดื่มเนี่ย อยู่บนแล้วบนเลยนะ อยู่ล่างแล้วล่างเลยนะ ไม่งั้นก็คือตกช่วยไม่ได้นะ เตือนแล้ว <laughs> แล้วจะให้ดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็คือแบบนี้ ห้องน้ำคือดีสะอาด เขาก็จะแบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้ง อันนี้ก็คือโซนเปียกอาบน้ำ อันนี้ก็คือโซนแห้งเข้าห้องน้ำตรงนี้นะคะ ดีมากเลยอ่ะ เนี่ยพอตื่นเช้ามามองไปก็จะเป็นวิวแบบนี้ค่ะ มันดีต่อใจ เยือน คือห้องเราว่าสวยแล้ว ห้องนี้ก็คือสวยไม่ต่างกัน ไป เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึง อีกห้องนึงจะไม่ใช่วิวโขง
อันนี้จะเป็นทั้งวิวถนนคนเดินแล้วก็วิวโขงค่ะได้ทั้งสองที่เลย
อ๋อ อ๋อ ห้องนี้ก็คือจะเป็น2วิว ถ้ามองไปทางนี้ก็คือจะเป็นวิวเมืองถนนคนเดินนะคะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้ อ๋อ คือชั้น2
เหมือนกันค่ะเป็นบันไดขึ้นไปเหมือนกัน
เหมือนกัน อ๋อ เป็นปีนบันไดขึ้นไปเหมือนกัน
แต่อันนี้ไม่มี
ขอไม่ปีนแล้ว
ปีนไหมหรือไม่ปีน
ไม่ปีนดีกว่า <laughs> ถ้าปีนอีกคือเหนื่อยไม่ใช่เลย <laughs> กลัวจะตกบันได
ได้ค่ะ เวลาน้องลงน้องต้องถอยหลังลง
อ๋อ ต้องถอยหลังลง เอ้า
ใช่ค่ะ
นี่แหละ ลงไม่เป็น สมมติว่าใครสนใจหรือว่ามากันเป็นกลุ่มมาเป็นครอบครัวก็นี่ค่ะ พักห้องแบบนี้ได้เลยนะ คือถูกมากคุ้มมากจริงๆ แล้วก็จะมีโซนแบบนั่งกินลมชมวิวก็เราก็คือนั่งพื้นที่ตรงนี้ได้เลยตามสบายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตรงนี้ได้เลยอันนี้เป็นส่วนตัวของหลังนี้เลยค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดู นี่เลยก็จะเป็นพื้นที่ส่วนตัวแบบนี้นะคะทุกคนก็คือเราสามารถมานั่งตรงนี้ได้บรรยากาศดีมาก ล้ำค่า เมื่อกี้นะคะ เราก็ชมห้องพักของที่นี่ไปแล้วเนาะ ต่อไปก็คือไปกินคาเฟ่ของเขากันดีกว่าค่ะ คือร้านของเขาก็จะอยู่ข้างๆตรงนี้เลย ไปตามปอไปเลย อุ๊ยขอบคุณค่ะ ชนชนชน แล้วเราก็ได้มาแล้วนะทุกคน คือ เป็น signature ของร้านนี้ ชื่อว่าเชียงคานพาราไดซ์เป็นชาญี่ปุ่นที่ใส่กับอะไรบ้างนะคะ เป็นน้ำผึ้งเนาะ จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน และเราก็ได้ชามาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นชาญี่ปุ่นสูตรพิเศษของทางร้านนะทุกคน ก็คือกินไปแล้วคือสดชื่นมาก มันจะมีความแบบโซดาซ่าๆเนาะ แล้วก็มีความเปรี้ยวๆ เหมาะกับการกินอะไรแบบในประเทศไทยมากเลย เพราะว่ามันเย็นและสดชื่น และเดี๋ยวเราก็จะไปปั่นจักรยานกันนะคะทุกคน ส่วนใครที่กำลังหาคาเฟ่นั่งชิลเนี่ยก็แวะมาได้นะคะ ที่ร้านบับพาคาเฟ่เขามีคาเฟ่แบบไม่ใช่เขามีคาเฟ่เอาใหม่ เขามีเครื่องดื่มแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สามารถมาลองดูกันได้นะ แต่เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานกันดีกว่า และอันนี้ก็คือจะเป็นจักรยานของที่พักที่สามารถปั่นได้ฟรีไม่ต้องเช่าค่ะทุกคนคือดีมาก เดี๋ยวเราจะไป ปั่นริมโขง ไปค่ะทุกคน เราจะปั่นจักรยานเล่นกัน <laughs> เดี๋ยวเราจะปั่นเข้าริมโขง ถามทางของพี่เขามาแล้ว คือเข้าซอยนี้ อุ้ย แล้วฉันต้องปั่นมือเดียวแล้วอีกมือนึงคือถือกล้อง ถ้าคว่ำก็คือคว่ำ <laughs> ไปค่ะ คือวันเนี้ยคาดว่าไม่น่าจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินแบบ ฟินๆแล้วอะเพราะว่า น้องฝนกับเมฆทั้งหลายได้บดบัง แต่เราก็น่าจะได้เห็นแบบนิดๆหน่อยๆ คงต้องจอดว่า ขี่แข่งมาก <laughs> เอาไปเรื่อยๆ ขอแค่ไม่คว่ำก็พอ คือบรรยากาศมันดีมาก มันฟินมากเลยทุกคน คือไม่ว่าเราจะปั่นจักรยานหรือว่าจะเดินก็ได้ แต่ว่าวันนี้เขายังแบบไม่ค่อยมาตั้งของกันเลย ไม่รู้ว่าเขาจะมาตั้งของอยู่ไหม แต่บรรยากาศก็เป็นแบบนี้จ้า
คือน้องดอกไม้น่ารักมาก สวยงาม
<laughs> และเราก็มาหาร้านข้าวกิน <laughs> ก็ได้ร้านนี้ค่ะทุกคน เฮือนหลวงพระบางนะคะ ก็คือถามเมนูเขาไปว่าแนะนำเมนูไหนบ้าง ก็จัดไปจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วทุกคน ก็คือจะมีตำหลวงพระบางเป็น signature ของที่นี่ แล้วก็ปลาส้มทอดหลวงพระบางนะคะ อั่วหมูวุ้นเส้น อันนี้คืออยากกิน คือดูรีวิวแล้วแบบว่ามันแปลกดี ต้องลองนะคะ แล้วก็สั่งอันนี้ไปอีกเมนูหนึ่งก็คือสำรับหลวงพระบางจะเป็นหมูทอดกินกับแจ่วบอง จัดไปเบาๆก่อน4เมนูถ้าไม่อิ่มค่อยสั่งเพิ่ม เขาบอกว่าร้านนี้แบบรีวิวอยู่ที่ 4.4 จ้ะ เยอะสุดในย่านนี้ ถามแบบว่าที่พักว่าควรกินร้านไหนดี น้องบอกว่าแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ก็เลยมาลอง แอบตกใจเสียงกระดิ่งเวลาลูกค้าเข้าตลอดเวลา เราหิวแล้วแหละ และอาหารก็มาแล้วบอกเลยว่าอาหารเร็วมากไม่ถึง10นาที อันนี้คือ4เมนูนะคะทุกคน ราคาเนี่ยคือเดี๋ยวเราดูราคาด้วยกันเลย ตำหลวงพระบาง อันนี้169บาทนะคะทุกคน ปลาส้มทอด อันนี้290บาท อั่วหมู180สำหรับหลวงพระบางหมูทอด169บาทนะคะ ถือว่ามาเยอะมาหนักมาเต็ม เพราะฉะนั้นกินข้าวกันดีกว่า เขาบอกว่าต้องจิ้มกับแจ่วบอง แต่ขอแบบไม่จิ้มก่อนสิ เหมือนเขาทอดสมุนไพร กรอบนอกนุ่มใน คือแซ่บ ขอจิ้มกับแจ่วบอง จะเผ็ดไหมเนาะแซ่บ เผ็ด <laughs> จะหอมอ่ะพริกเขาหอมมาก คืออั่วหมูอะไม่เคยกินมาก่อนเลยอ่ะ มันดู คล้ายๆหมก น่าจะเหมือนหมกนะคิดว่า รสชาติแบบว่า เครื่องพริกแกงแล้วก็ผักหอมๆไม่เผ็ดมาก เปรี้ยวหน่อยๆถือว่าอร่อย กินกันแบบไวๆ ไปต่อกันที่ปลาส้มทอด หอมด้วย เขาบอกว่ามันมีก้างแต่มันเป็นก้างชิ้นใหญ่ คือดีอ่ะ กรอบมาก ขนาดมาเสิร์ฟสักพักแล้วอ่ะ ยังกรอบอยู่เลยแล้วก็ ปลาส้มก็สไตล์ปลาส้มเนาะแบบเปรี้ยวๆ แต่หอมอร่อยมาก คือตำเนี่ยรสชาติแบบแซ่บนัวมากคือมันกลมกล่อมไม่ได้โดดไปแบบเปรี้ยวหวานมันเค็มหรือว่าอะไรใดๆคือมันแบบ มันหอมปลาร้ามากๆแล้วมันก็กรอบดีมากนะคะเส้นมะละกออะไรเงี้ย คือดีถือว่าร้านนี้ใช้ได้นะทุกคนเป็นร้านที่ทุกคนแนะนำมาแล้วก็ถือว่าไม่ผิดหวัง อร่อยทุกอย่างเลยสมกับราคาอยู่นะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ
สวัสดีเช้านี้เรากำลังจะมาใส่บาตรกันนะคะทุกคนตอน6 โมงเช้า คือตั้งนาฬิกาปลุกตั้งแต่ตี 5:30ยังง่วงอยู่เลยสภาพคือไม่ตื่นแต่พอตื่นมาปุ๊บคือต้องทาลิปก่อน ปากต้องแดงเพราะไม่งั้นก็จะกลายเป็น ตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเรา รอใส่บาตรกันค่ะ
คือเมื่อเช้าตื่นมา หมอกจ้านี่อยากให้เห็นว่าฝั่งนู้นน่ะมีหมอกคือสวยมาก แต่พอพระอาทิตย์เริ่มขึ้นเยอะก็คือหมอกเริ่มแบบฟุ้งๆ <laughs> โอ้ยตรงนู้นสวยน่าปั่นจักรยานตอนเช้ามากเลย นี่ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราปั่นไปกินอาหารเช้ากัน เราจะไปที่ร้าน ข้าวเปียกเส้นซอยสาว ร้าน 20ไป ปั่นจักรยานอีกแล้วจ้าทุกคน ปั่นไปด้วยถ่ายไปด้วย และนี่เป็นบรรยากาศยามเช้าในเมืองนะคะทุกคน <laughs> คืออากาศก็ยังไม่ได้เย็นมากนะตอนนี้ ชิลๆกำลังดี เดี๋ยวดูซอยก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวปั่นเลยซอยอีก <laughs> ก็จริงๆ ถ้าใครมาเชียงคานก็สามารถขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็คือขึ้นไปดูภูทอกได้ แต่ว่าเราไม่ไป <laughs> จริงๆเราตื่นเช้านะทริปเนี้ย แต่ว่าเราเลือกที่จะไม่ไปเพราะเรากลัวว่ามันจะไม่มี แต่เหมือนเขาบอกว่ามีนะจ๊ะหมอก แต่พอเราขึ้นไปปุ๊บเราสงสารคนอื่นไง เดี๋ยวจะไม่เจอเพราะว่าเรา <laughs> ร้านปิดปั่นมาถึงคือปิด อะไรเนี่ย คืออะไร ดวงอะไรเหรอ หนูเป็นตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ไม่ได้เป็นตั้งแต่เช้า เป็นตั้งแต่เมื่อวาน คือเมื่อวานไปถึงตลาดปิด จะไปกินร้านไหนก็คือปิด แล้วคุณยายบอกว่า ยายก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ดีๆก็ปิด ไม่ได้เป็นเพราะเราใช่ไหม ไปอดกินค่ะวันนี้ จบกันทริปนี้ด้วยกัน อะไรเนี่ย คือจริงๆร้านอื่นก็มีค่ะ แต่ว่าตั้งใจมากินร้านนี้ เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้ว แล้วก็ไปกันต่อละ สุดท้ายก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ใครมาเที่ยวเมืองเลยก็สามารถแวะเวียนไป กินร้านที่เมืองเลยได้ คือร้านที่เมืองเลยเนี่ยอร่อยมากจริงๆ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราไปในทริปนี้ก็คือปิดอะเนาะ แล้วก็มาแวะพักกันได้นะคะ ที่เฮือนยายบับภา คือเป็น ที่พักที่สวยมากๆ แล้วก็นอนสบายมาก คือไม่อยากตื่นเลยเช้านี้ ถ้าไม่ติดว่าต้องมาใส่บาตรนะ เนี่ยขนาดเป็นคนดีแต่เช้านะ แต่ก็เหมือนคนบาปแหละ เมื่อเช้าก็ ปั้นข้าวเหนียวน้อยสงสัย เพราะว่าใส่บาตรน้อยไปหน่อย อดกินข้าวเอง ไปค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายนะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้ใน YouTube ที่ porporlongdo นะคะ แล้วเรามารอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าปอจะพาทุกคนไปลองดูที่ไหนลองดูอะไรนะคะ คลิปนี้ก็ไปก่อน บ๊ายบาย ทำเขาวุ่นวาย เนี่ยเป็นเพราะว่าเราบาปแน่เลย กลับอาบน้ำ บ๊ายบาย ร้านปิดอีกแล้ว คงไม่ต้องกินอะไรแล้วแหละวันนี้